มาแล้วครับ อี พี สาม อี พี สุดท้ายแล้ว ผมอยากให้ดูความแม่นยำของศูนย์ว่า มันเป็นศูนย์ยิงเร็วก็จริงนะฮะ แต่ว่ามันมันสามารถ ปั้น X ได้พอสมควรนะครับ เห็นฝากระป๋องแก๊สอันนี้ไหมฮะ มันขนาดประมาณหนึ่งนิ้วนะฮะ ระยะที่ผมนั่งนี่คืออ่ายี่สิบ เมตรเต็ม ปกติยืนยิงอะถนัดกว่าตอนนี้ปวดหลังครับ ผมยืนนานๆไม่ได้ ผมจะปวดหลัง อขออนุญาตนั่งยิงนะครับ อาจจะลุ้น อาจจะเล็งนานนิดนึง นะ ขอ ขออภัยเล็งเล็งนาน เพราะเป้ามันเล็ก ไม่นานมากหรอก ชม เทคแรก เทคเดียว โดนเลย โคตรแม่นเลย คือปืนต้องแม่นด้วย ผมไม่เถียงว่าผมแม่น แต่ปืนก็ต้องแม่นด้วยไงครับ นะครับ ก็ยิงให้ลูกหมดเลยนะครับ หนักอะถีบหนักมาก เพราะแม็กมันใหญ่ไง ลูกหมดสไลด์ค้าง ลูกหมด โอ้โห แสบแสบหู คือแม็กมันใหญ่อะอันนี้แม็กหนึ่งมันยิงได้หลายชุดนะ พอยิงหมดแล้วเติมยิงหมดแล้วเติมได้หลายชุด เพราะแม็กมันใหญ่กว่าปกติของ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ทั่วไป ก็ให้เห็นนะฮะว่าศูนย์ยิงเร็วก็สามารถที่จะอ่ะเคลียร์ไปรู้ก่อน ศูนย์ยิงเร็วก็สามารถที่จะ อัพปั้น X ได้เหมือนกันนะครับ